มาตักข้าวเตรียมไปวัดกันค่ะทุกคน วันนี้คงจะได้แค่ หุงข้าวแล้วก็ต้มจืด เพราะว่าเตรียมจะทำน้ำกะทิแตงไทย ทำไม่ได้แล้วทุกคน หนูกัดกล่อง กะทิ แตกไปแล้ว เมื่อวานยังดูอยู่เลย วันนี้ น้ำกะทิเต็มโต๊ะเลย ได้แค่ข้าวกับกับ ไม่รู้ว่าร้านข้างนอกจะมีขนมหรือเปล่า ถ้ามีขนมก็ไปซื้อข้างนอกอะ ไปทำบุญด้วยกันนะคะทุกคน ย่าก็จะตักแค่ พระถ้วยเดียวอะเนาะ ไม่ได้ตัก ไม่ตักเยอะ เพราะว่า วันนี้วันพระ ใหญ่อยู่ ก็น่าจะมีคนมาวัดเยอะอยู่ค่ะ ถ้วยเดียวจบ ง่ายๆ มันต้องเป็นง่ายๆซะแล้ว เพราะว่า กะทิไม่มี เลยได้แค่นี้ค่ะ ก็ ไม่รู้จะยังไง ก็ช้อนยังไม่ได้ช้อน เก็บ นี่ค่ะ เตรียมตัวกันค่ะ มาแปลงโฉมไปวัดกันนะคะทุกคน ดูความสวยงามเห็นไหม เวลาไม่มีแป้งอยู่ในหน้า ดูสภาพคนสวย คิ้วก็ไม่มี ย่าก็เป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นนะทุกคน ก็จะสวยแบบนี้แหละ สวยแบบ <gasps> สวยแบบผีลืมหลุม ไม่ต้องอะไรมากนะ เพราะคนแถวนี้เขาก็ ใส่ชุดทำนาไปวัดก็มี เราก็ ใช่อะไรมากมาย เอาให้เขาไม่ตกใจหน่อยก็พอแล้ว ผมก็เริ่มยาวแล้วนะเนี่ย คุณย่าคุณย่า จะได้ ไม่ดูอะไรมากมาย เสลอจนเกินไป ดู เตรียมก้าวเข้าไปวัดพระเลอะตกใจ <laughs> กลัวพระตกใจเลยต้อง มาแต่งหน้าแต่งตาสักหน่อยนึง เอาแค่นี้แหละ ไม่ต้องมากมายอะไร ไปนะคะ เตรียมตัวไปวัด ก็วันนี้ก็ไม่ได้ น้ำกะทิแตงไทยอย่างที่ตั้งใจเนาะ ผลปรากฏว่าหนูมันมาเล่นงานซะ ก็เลยได้แค่ต้มจืดกับข้าวไป เดี๋ยวไปดูระหว่างทางมีขนมไหม ยายคนนั้นก็ชอบทำแต่ข้าวต้มมัดทุกคน แล้วข้าวต้มมัดแกก็ไม่มันอ่ะ พอนึ่งมาแล้วอ่ะ ถ้าข้าวต้มมัดที่มันไม่มันอ่ะ พอนึ่งแล้วมันจะแห้ง มันไม่ฉ่ำ รสชาติก็พอได้อ่ะ แต่ก็ ยังไม่ถูกใจเนาะ ไม่ถูกใจ วันหลังเดี๋ยวย่าจะห่อเอง ย่าก็คิดว่าก็ทำอร่อยอยู่แหละ แต่ก็ห่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะมาลองดูกัน ดูซิว่าระหว่างเรากับเขามันเป็นยังไง ติคนอื่นเขามากมาย ตัวเองห่อแล้วหมวยจะกินได้หรือเปล่า โอเคนะคะ คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆ ไม่กี่นาที ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าหน่อยนะคะ ไปค่ะ ไปทำบุญกันนะคะ ไปค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย